กิ่ง เด็กสาวจากต่างจังหวัด เธอตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพกับแฟนหนุ่มที่รู้จักกันทางออนไลน์ได้เพียงแค่ห้าเดือน ตอนนั้นกิ่งอายุ ยี่สิบ ซึ่งห่างกับแฟนหนุ่มของเธอที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปี แม้ว่าทั้งสองจะทำงานกันคนละที่กัน แต่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา จนกระทั่งเวลาผ่านไปสามเดือน วันนั้นกิ่งเลิกงานและจะรีบกลับไปที่ห้องแฟนหนุ่มของเธอเหมือนอย่างทุกวัน แต่เหตุการณ์วันนี้กลับไม่เป็นอย่างที่คาดไว้ เอ หายไปไหนละเนี่ย หาตั้งนานแล้วนะ กิ่งพึมพำในใจดังๆ หาอะไรอยู่เหรอกิ่ง เห็นเดินวนไปวนมาหลายรอบแล้ว เตยเพื่อนของกิ่งกล่าวขึ้น กิ่งทำท่าหงุดหงิดเล็กน้อย และบ่นว่า ก็กุญแจรถฉันน่ะสิ ไม่รู้หายไปไหน ปกติก็อยู่บนโต๊ะทำงานฉันนี่นา เตยจึงกล่าวต่อ มันอาจจะเดินกลับไปหอแกแล้วก็ได้มั้ง ไปหาที่ห้องแกก่อนเถอะ ตอนนี้เลิกงานแล้ว ไม่ต้องอยู่ขยันทำโอทีหรอก อ่ะ ผู้จัดการผ่านหอพักแกอยู่พอดีนี่ ฝากกิ่งด้วยนะคะผู้จัดการ เอ่อ เอ่อ ได้ครับ ยินดีครับผม ส่วนทางด้านแฟนหนุ่มของกิ่งก็ออกมายืนรอกิ่งที่หน้าตึกด้วยความเป็นห่วง เพราะกิ่งกลับบ้านผิดเวลาช้าไปหลายชั่วโมง แต่เมื่อเห็นกิ่งกลับมากับผู้ชายสวมสูทหรูสุดเนียบ แฟนหนุ่มของเธอจึงคิดมากและเกิดอาการหึงหวงขึ้นมา ทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกัน บอกมานะว่ามันเป็นใคร ทำไมมันถึงได้หล่อกว่าพี่ เขาก็เป็นผู้จัดการหนูไง วันนี้หนูหากุญแจรถไม่เจอ ผู้จัดการเลยพามาส่ง ฮะ ใจดีขนาดนี้ไม่พาทุกคนในออฟฟิศกลับบ้านเลยล่ะ ก็หอพักเรามันเป็นทางผ่านบ้านเขาพอดีไง อ๋อ นี่จะบอกว่าพี่ก็เป็นแค่ทางผ่านเหมือนกันสินะ กิ่งพยายามอธิบายไปเท่าไหร่ แต่แฟนหนุ่มของเธอก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นเลย ผ่านไปหลายวันที่ทำงานกิ่งเริ่มมีปัญหา เตยเดินมาหากิ่งและเอ่ยขึ้นว่า กิ่ง ผู้จัดการเรียกไปพบที่ห้องน่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู ขออนุญาตค่ะผู้จัดการ กิ่งเองค่ะ อ๋อ เชิญเลยครับ เข้ามานั่งก่อนสิ กิ่งถามขึ้น เรียกหนูมีอะไรหรือ ช่วงนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำงานพลาดตลอดเลย หรือว่าไม่สบายใจตรงไหนก็แจ้งผมได้นะ กิ่งจึงบอกไปว่า มีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยค่ะผู้จัดการ ยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปกิ่งจะมีสมาธิกับงานให้มากกว่านี้ และจะไม่ทำพลาดอีกค่ะ ถึงมันจะดูเป็นข้ออ้างส่วนตัว ไม่ควรเอามายุ่งกับงาน แต่ทางผู้จัดการก็พอจะเข้าใจ งั้นวันนี้กิ่งกลับไปพักก่อนละกันนะไปเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยพรุ่งนี้ค่อยมาตั้งใจเริ่มโปรเจกต์ใหม่กัน กิ่งได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีที่ผู้จัดการเข้าใจเธอจึงกล่าวขอบคุณและเดินทางกลับห้อง ระหว่างทางกิ่งแวะซื้อวัตถุดิบทำอาหารตั้งใจว่าจะกลับไปทำกับข้าวเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มของเธอและจะได้ปรับทำความเข้าใจกัน แต่เมื่อเธอกลับมาถึงห้องกลับต้องเจอภาพที่เธอไม่คาดคิดมาก่อนเตยเพื่อนสาวคนสนิทของกิ่งกำลังนอนกอดกับแฟนหนุ่มของเธอในห้องที่กิ่งและแฟนอยู่ด้วยกันมาโดยตลอด นี่นี่มันหมายความว่ายังไงกัน กิ่งเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยส่วนแฟนของเธอก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง เออคือว่าคือโอ้ยเห็นขนาดนี้ไม่ต้องปิดบังแล้วฉันจะบอกอะไรให้นะเราสองคนคบกันมาสักพักแล้วล่ะแล้วพี่กอล์ฟเขาก็รู้มาตลอดว่าเธอจงรักภักดีกับเขามากขนาดไหนถึงไม่ได้กล้าบอกเลิกกับเธอไปตรงๆไงฉันก็เลยต้องใช้วิธีให้เธอไปใกล้ชิดกับผู้จัดการจะได้มีเหตุผลบอกเลิกเธอเข้าใจหรือยังล่ะ เตยอธิบายทุกอย่างให้กิ่งฟังเหมือนนี่คือชัยชนะที่เตยแอบลอบตีท้ายครัวบ้านกิ่งได้สำเร็จ กิ่งน้ำตาคลอเบ้าเธอก้มหน้าแบบผู้แพ้ อ๋อเป็นแบบนี้เองเหรอฉันนี่โง่จริงๆเลยนะ กิ่งเดินเอากับข้าวในมือไปวางไว้ที่ครัวก่อนที่จะเก็บเสื้อผ้าของเธอออกมาเธอไม่รู้จะไปที่ไหนแต่สิ่งเดียวที่คิดได้ในตอนนี้ก็คือออฟฟิศ เมื่อมาถึงที่ออฟฟิศทุกคนก็กลับบ้านกันหมดแล้วกิ่งเดินตรงไปยังที่โต๊ะทำงานของเธอและนั่งร้องไห้ก่อนฟุบลงที่โต๊ะ เสียใจอยู่เหรอทุกข์ใจใช่ไหมทรมานมากเลยใช่ไหมล่ะ เสียงปริศนาทักขึ้นกิ่งเงยหน้าขึ้นมามองเห็นเป็นเงาดำดวงตากลมโตและยืนฉีกยิ้มให้เธออยู่ เธอเป็นใคร กิ่งเอ่ยขึ้นหญิงปริศนาอาปากเผยให้เห็นฟันที่แหลมคมและกล่าวออกว่า ฉันคือคนที่จะช่วยให้เธอพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ไง กิ่งจึงตอบกลับไปด้วยความสงสัย ฉันต้องทำยังไงตอนนี้ฉันรู้สึกแย่มากๆเลย ตามฉันมาสิ หญิงปริศนาค่อยๆเดินถอยหลังออกมา จากนั้นกิ่งก็เดินตามผู้หญิงปริศนาขึ้นบันไดไปเรื่อยๆจนถึงดาดฟ้าหญิงปริศนายืนที่ขอบตึกและชี้นิ้วเรียวยาวลงไปยังเบื้องล่าง กระโดดลงไปสิแล้วทุกอย่างจะจบลงอย่างสงบเอง กิ่ง ผู้จัดการตะโกนเอ่ยขึ้น คุณมาทำอะไรบนนี้ นี่มันอันตรายมากนะ กิ่งหันหน้ามามองที่ผู้จัดการที่ในตอนนี้เหมือนแววตาเธอจะเปลี่ยนไปก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ฉันขึ้นมาเดินเล่นค่ะ แล้วผู้จัดการมาทำอะไรที่ออฟฟิศล่ะคะดึกขนาดนี้แล้ว เออผมลืมของไว้ที่โต๊ะน่ะเลยกลับมาเอาพอดีเห็นคุณเดินเหม่อลอยขึ้นบันไดมาผมเลยรีบตามขึ้นมาดูคุณโอเคใช่ไหมไม่สบายหรือเปล่า กิ่งยืนนิ่งท่าทีไร้ความรู้สึกแต่เบ้าตายังคงกว้างอยู่แล้วจึงพูดว่า กิ่งเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วก็ย้ายออกจากห้องมาค่ะตอนนี้ยังหาห้องไม่ได้คืนนี้คงจะขอค้างที่ออฟฟิศก่อนได้ไหมคะ เอออยู่คนเดียวมันจะอันตรายเกินไปนะครับกิ่งมีญาติหรือเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหมเดี๋ยวผมไปส่ง เพื่อน <laughs> เพื่อนหมาหมาแบบนั้นกิ่งขอมีหมาเป็นเพื่อนยังจะดีกว่า ส่วนญาติก็มีแค่พี่สาวแท้ๆแต่อยู่ที่พัทยานู่นเลย อ๋อไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปส่งนะ แล้วผมจะให้คุณลาพักสัก สองถึงสาม วันให้อาการดีขึ้นก่อนไม่ต้องห่วงเรื่องงานนะปล่อยให้คนอื่นปวดหัวแทนไปก่อนก็ได้ เมื่อมาถึงคอนโดของพี่สาวกิ่งผู้จัดการก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พี่สาวฟัง ก่อนจะฝากฝังและทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เนื่องจากกิ่งมีอาการเหม่อลอยตลอดทาง เวลาสองวันที่กิ่งอยู่กับพี่สาวกิ่งมีอาการเหม่อลอยและเดินเหม่อขึ้นไปบนดาดฟ้าอยู่บ่อยๆจนพี่สาวของเธอต้องลางานมาอยู่กับเธอด้วย พี่สาวถึงขั้นต้องส่งข้อความไปปรึกษากับผู้จัดการของกิ่งและเมื่อเงยหน้ามามองที่น้องสาวก็เห็นกิ่งที่กำลังเดินเหม่อลอยขึ้นไปบันไดอีกแล้วพี่สาววิ่งมาจับตัวกิ่งไว้โดยทันทีก่อนจะจับตัวเธอเขย่าเรียกสติและตะคอกใส่เธอทั้งน้ำตา แกเป็นอะไรของแกบอกพี่มาสิอย่านิ่งใส่พี่แบบนี้ได้ไหมแกจะทำร้ายตัวเองทำไมไม่นึกถึงพี่ไม่นึกถึงแม่ที่รักแกบ้างเลยเหรอ กิ่งตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งว่า หนูไม่ได้ทำร้ายตัวเองสักหน่อยมีผู้หญิงคนหนึ่งชวนหนูขึ้นมาที่นี่ พี่สาวจึงสวนกลับไป ผู้หญิงคนไหนพี่ไม่เห็นใครสักคนเลยเรากลับห้องกันเถอะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้วพี่จะพาแกไปทำบุญนะ เช้าวันรุ่งขึ้น เอ้าสวัสดีค่ะผู้จัดการขับรถมาถึงนี่จะมาตามกิ่งกลับไปทำงานแล้วเหรอคะอ๋อสวัสดีครับคือผมเป็นห่วงอาการของกิ่งนะครับว่าจะพากิ่งไปให้หมอตรวจดูอาการสักหน่อย ถ้างั้นไปทำบุญด้วยกันก่อนนะคะฉันกำลังจะพากิ่งไปทำบุญอยู่พอดีเสร็จแล้วค่อยพากิ่งไปหาหมอกัน อ๋อโอเคครับได้เลยครับ ขณะที่ทำบุญอยู่ที่วัด หญิงเงาดำก็ยืนมองด้วยความโกรธจากนอกรั้วกำแพง หลวงพ่อผูกสายสิญจน์ข้อมือและให้พร จากนั้นก็กล่าวว่า เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น พยายามมีสติให้มาก ตอนนี้อาตมาได้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปแล้ว แต่ใช่ว่าจะหลุดพ้นสักทีเดียว ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวของหนูเองนะ จากนั้นทั้งสามคนก็กราบลาหลวงพ่อที่วัด เมื่อเดินไปยังรถของผู้จัดการ เขาก็เอ่ยขึ้นว่า ทำบุญแล้วดูเหมือนจะสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ กิ่งหันหน้ายิ้มรับ ดูเธอก็สดใสขึ้นมานิดหน่อยจริงๆ ในขณะที่ออกจากวัดและตรงไปยังโรงพยาบาล หญิงปริศนาก็นั่งมาในรถด้วย พร้อมจ้องมองกิ่งจากทางด้านหลังอยู่ตลอดเวลา เหมือนจะพยายามเข้าสิงอีกครั้ง แต่ก็ทำไม่ได้ เมื่อมาถึงโรงพยาบาล กิ่งได้เข้าไปพบคุณหมอ และพูดคุยกับคุณหมออยู่หลายชั่วโมง หลังจากสอบถามอาการเสร็จ พี่สาวและผู้จัดการก็รีบเดินไปรับ พี่สาวของกิ่งรีบกอดกิ่งด้วยความเป็นห่วง ส่วนผู้จัดการก็โดนคุณหมอเรียกเข้าไปคุยด้วย พอคิดว่าเป็นคนใกล้ชิดกับคนไข้มากที่สุด อาการของคุณกิ่งตอนนี้น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดและให้กำลังใจเธอมากๆ ตอนนี้เธอเป็นซึมเศร้าขั้นรุนแรง จนเห็นภาพหลอนและคิดจะจบชีวิตตัวเอง หมอไม่อยากให้ละสายตาจากเธอเลย หมอจะจ่ายยาตามอาการไปให้นะครับ ทานให้ครบทุกตัว ค่อยๆบำบัดจิตใจของเธอ หมั่นให้กำลังใจและพลังงานบวกเพื่อ support จิตใจของเธอบ่อยๆ เดือนหน้าหมอจะนัดดูอาการอีกทีนะครับ ได้เลยครับคอหมุน เอ้ย คุณหมอ ขอบคุณมากครับ ด้วยความเห็นอกเห็นใจและเป็นห่วงของผู้จัดการ เขาจึงคอยดูแลเอาใจใส่กิ่งเป็นอย่างดี จนหญิงปริศนาในจินตนาการของกิ่ง ค่อยๆเลือนหายไป เกิดเป็นความรู้สึกดีๆ ระหว่างกิ่งและผู้จัดการของเธอขึ้นมาแทน ถึงกิ่งจะถูกเตยเพื่อนสนิททำร้ายจิตใจจนย่ำแย่ แต่เธอก็ไม่คิดจะแก้แค้นหรือเอาคืน กลับขอบคุณที่สุดท้ายแล้ว กิ่งก็ได้พบกับความรักที่ดี